ยามค่ำคืนในจังหวัดระยอง ดวงจันทร์เพียงเสี้ยวแขวนอยู่กลางฟ้า ส่องแสงขุ่นมัว ลอดผ่านยอดไม้ลงมา บรรยากาศในป่าเสม็ดเงียบสงัดจนผิดปกติ ลมเย็นพัดแผ่วๆทำให้ใบเสม็ดสั่นไหวคล้ายเสียงกระซิบ เสียงจักจั่นค่อยๆแผ่ลง ราวกับทั้งป่ากำลังหยุดหายใจเพื่อรออะไรบางอย่าง ตำนานเล่าขานกันมาหลายชั่วคนว่าป่าเสม็ดแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของผีธี่หยด วิญญาณเร่ร่อนที่ไม่เคยไปผุดไปเกิด มันจะปรากฏผ่านเสียงประหลาดคล้ายหยดน้ำที่ดังซ้ำๆว่า ติ๊ด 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 ชาวบ้านเก่าแก่เล่าว่า หากได้ยินเสียงนั้นในยามค่ำคืน แปลว่ามีดวงวิญญาณกำลังเดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆ ใครก็ตามที่ใจไม่แข็ง หรือเผลอเรียกเสียงนั้นออกมา จะถูกตามหลอกจนหาทางกลับบ้านไม่เจอ ค่ำคืนนี้บรรยากาศทุกอย่างในป่าเสม็ดกำลังบอกเป็นนัยว่า บางสิ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง กลางวันนั้นกลุ่มวัยรุ่นสี่คน บอล แนน ดน และตั้ม ขับรถเข้ามาถึงป่าเสม็ดด้วยความตื่นเต้น ทุกคนต่างหัวเราะเย้าแหย่กันไปตลอดทาง พวกเขาบอกกันว่า คืนนี้เราจะพิสูจน์ให้รู้กันไปเลยว่า ผีธี่หยดมันไม่มีจริงหรอก ท้องถนนค่อยๆเปลี่ยนจากลาดยางสว่างไสวเป็นทางดินขรุขระ ต้นเสม็ดสูงใหญ่เรียงรายสองข้างทาง เหมือนประตูมืดๆที่คอยต้อนรับผู้มาเยือน เสียงเครื่องยนต์รถดังก้องกังวานก้องไปทั่ว ราวกับล่วงเกินความเงียบของป่า พวกเขาเลือกพื้นที่โล่งริมชายป่าเพื่อกางเต็นท์ บอลเป็นคนตั้งกองไฟ ส่วนแนนคอยหยิบเสบียงออกมา ทั้งสี่หัวเราะเสียงดัง ไม่สนใจคำเตือนที่ชาวบ้านแถวนั้นเคยเล่าให้ฟังว่า อย่าส่งเสียงดังในป่าเสม็ดมันจะเรียกธี่หยดออกมา สำหรับวัยรุ่นที่เต็มไปด้วยความคึกคะนอง เรื่องเล่าพวกนั้นเป็นเพียงตำนานเก่าๆ ไม่มีน้ำหนัก พวกเขาเชื่อว่าคืนนี้จะเป็นแค่การตั้งแคมป์เฮฮาสนุกสนุกๆเท่านั้น แต่หารู้ไหม การเหยียบย่ำเข้ามาพร้อมเสียงหัวเราะครั้งนี้กำลังปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้นมา ยามค่ำคืนคืบคลานเข้ามา ป่าเสม็ดเริ่มกลืนกินแสงสุดท้ายของวัน เหลือเพียงเปลวไฟกองเล็กๆ ที่วัยรุ่นทั้งสี่จุดขึ้นกลางลาน พวกเขานั่งล้อมวงกัน หัวเราะเสียงดัง กินอาหาร พูดคุย ราวกับที่นี่ไม่ต่างอะไรจากสวนสาธารณะในเมือง เสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องออกไปในความเงียบ จนเหมือนก้องสะท้อนกลับมาจากในป่ามืด ทุกครั้งที่เสียงเงียบลง ความอึดอัดก็คลืบคลานเข้ามา เหมือนมีใครแอบจ้องอยู่ห่างๆ แนนเริ่มสังเกตว่าบรรยากาศรอบตัวเงียบเกินไป เงียบจนแม้แต่จักจั่นและนกกลางคืนก็หายไปหมด เหลือเพียงเสียงกองไฟแตกดังเปาะแปะ ทันใดนั้นมีเสียงมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านขี่ผ่านทางไกลๆ เขาหันมามองกลุ่มวัยรุ่นก่อนจะตะโกนเสียงเข้มมาแต่ไกลว่า เด็กๆ ระวังด้วยนะ อย่าส่งเสียงดังในป่าเสม็ด มันจะเรียกธี่หยดออกมา พวกวัยรุ่นได้ยินแล้วกลับหัวเราะเยาะ ดนพูดขึ้นเสียงดังว่า ไม่มีหรอกพี่ ผีอะไรน่ะ ธี่หยดก็แค่เรื่องเล่าโง่ๆชาวบ้านเงียบไปไม่พูดอะไรต่อ แต่สายตาที่ทอดมองจากในความมืดนั้น เต็มไปด้วยความกังวลและหวาดหวั่น เวลาใกล้เที่ยงคืน กองไฟที่เคยลุกโชติช่วง เริ่มมอดลง เหลือเพียงเถ้าถ่านสว่างสีส้มอ่อนๆ สายลมหนาวพัดผ่านทำให้เปลวไฟสั่นไหว เงาของต้นเสม็ดสูงใหญ่ไหวโยกเหมือนร่างคนยืนเรียงรายอยู่รอบๆ ความเงียบปกคลุมบรรยากาศอย่างน่าขนลุก ทุกคนเงียบไปโดยไม่รู้ตัว ดนเอ่ยขึ้นเบาๆว่า แปลกดีนะ ทำไมมันเงียบไปหมดเลย เหมือนป่าไม่หายใจ แล้วทันใดนั้นเอง เสียงประหลาดก็ดังขึ้น ตีด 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 มันเหมือนเสียงหยดน้ำเบาๆ แต่กลับก้องกังวานในความเงียบชัดเจน ทุกคนหันมองหาที่มา บอลเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆ แต่ไม่พบแม้หยดน้ำสักหยด ไม่มีน้ำค้าง ไม่มีฝน ไม่มีขวดน้ำรั่ว เสียงนั้นยังคงดังต่อเนื่อง และทุกครั้งที่มันดัง เหมือนกับว่ามันขยับเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แนนเอามือกอดอก หันไปกระซิบเสียงสั่น นี่มันเสียงธี่หยดจริงๆ ใช่ไหม แต่แทนที่จะตอบทุกคนกลับได้ยินเสียงนั้นชัดขึ้น ราวกับว่ามันอยู่ข้างหูใครบางคนในกลุ่ม เสียงติ๊ด ติ๊ดยังคงดังต่อเนื่อง บ่อนเริ่มขมวดคิ้ว เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ด้านหลัง ทั้งที่เต็นท์ยังปิดแน่นสนิท ความเย็นวาบแล่นขึ้นมาตามสันหลัง เหงื่อซึมออกมาทั้งที่อากาศเย็นยะเยือก ดนหันไฟฉายไปทางเต็นท์ เห็นเพียงเงามืดสั่นไหวอยู่บนผ้าใบ แต่เงานั้นไม่ตรงกับใครในกลุ่มเลย มันสูงกว่า ยาวกว่า เหมือนคนแปลกหน้ากำลังยืนอยู่ด้านนอก ทันใดนั้น แนนเบิกตากว้าง น้ำตาคลอเบ้า เธอกระซิบเสียงสั่น ฉันเห็นมีคนยืนอยู่ตรงต้นเสม็ดใหญ่ ผมยาวใส่ชุดขาวเก่าๆ เขามองมาทางเรา ทุกคนหันขวับไปทันที แต่กลับเห็นเพียงความว่างเปล่า มีเพียงเงาไม้ที่โยกตามแรงลมเท่านั้น ทว่าความรู้สึกถูกจ้องมองยังคงชัดเจน เสียงธี่หยดไม่หยุด มันดังถี่ขึ้น รัวขึ้น ราวกับเต้นตามจังหวะหัวใจที่กำลังสั่นไหวของทุกคน เสียง ติ๊ด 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 ไม่ได้หยุด แต่กลับดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเคลื่อนตัวจากไกลเข้ามาไกล ทุกคนเอามือปิดหู แต่ยิ่งปิดเสียงก็กลับชัดกว่าเดิม มันไม่ใช่เสียงธรรมดาที่ลอดผ่านอากาศ หากแต่เป็นเสียงที่ก้องตรงเข้ามาในหัว ตั้มหน้าเริ่มซีด เขาสั่นสะท้าน พลางพูดออกมาทั้งน้ำตา มัน มันอยู่ใกล้มาก ใกล้หูฉันเลย เหมือนมีคนกระซิบข้างๆ แนนสั่นหัวแรงๆ เธอเริ่มร้องไห้และพยายามจะลุกหนี แต่เท้ากลับหนักเหมือนถูกตรึงกับพื้น เงามืดรอบๆเต็นท์ยาวขึ้นเรื่อยๆ บางเงาดูคล้ายแขนมนุษย์ที่กำลังเอื้อมเข้ามาใกล้กองไฟ เสียงธี่หยดถี่จนเหมือนหัวใจเต้นแรงๆ อยู่เหนือศีรษะทุกคน บอลกัดฟันพูดเสียงแข็งเหมือนบังคับตัวเองให้กล้า ไม่ใช่ผี ต้องมีอะไรสักอย่างแกล้งเราแน่ๆ แต่ในความเงียบวังเวงไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียง ติ๊ด ติ๊ด ที่ดังขึ้น จนเหมือนทุกหยดนั้นกำลังหยดลงกลางอกของพวกเขา เสียงติ๊ด ติ๊ด ติ๊ด ดังรัวจนแทบกลายเป็นเสียงเดียวกัน แนนที่นั่งตัวสั่นอยู่เงยหน้าขึ้นทันที แล้วกรีดร้องสุดเสียง มันอยู่ตรงนั้น ผู้หญิงยืนตรงต้นเสม็ด ทุกคนหันขวับไปตามสายตาแนน และครั้งนี้พวกเขาก็เห็นเหมือนกัน ร่างซีดเผือดของหญิงสาวผมยาวสลวยปิดหน้า สวมชุดขาวเก่าๆ เปื้อนดินและรอยชื้นคล้ำ ยืนแน่นนิ่งอยู่ข้างต้นเสม็ดใหญ่ ไม่ไกลจากวงกองไฟ สายตาใต้เส้นผมยุ่งเหยิงนั้นเหมือนกำลังจ้องตรงเข้ามา ไม่มีเสียงพูด ไม่มีการขยับ ร่างนั้นยืนนิ่งราวกับรูปปั้น แต่ความเย็นเยียบกลับแผ่ซ่านไปทั่วทั้งลาน เหงื่อของทุกคนไหลท่วมร่าง แม้ลมจะหนาวจนเสื้อกันหนาวเอาไม่อยู่ ทันใดนั้น เสียงธี่หยดเปลี่ยนจากช้าๆ เป็นถี่และรัวขึ้น คล้ายกับมันกำลังเร่งพวกเขาให้ออกไปจากที่นี่ บอลที่พยายามกล้ากลับหน้าเสียจนซีดขาว เขาพูดเสียงแผ่วที่แทบไม่ออกมาเป็นคำ อย่ามองตา อย่ามองตาเด็ดขาด แต่สายตาของร่างนั้นกลับไม่ปล่อยให้ใครละสายตาไปได้เลย ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงกรีดร้องของแนน เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น พลางพยายามคว้าของใกล้ตัวเพื่อเก็บใส่กระเป๋าอย่างลนลาน ดนรีบลุกขึ้นคว้าไฟฉาย และตะโกนเรียกทุกคนให้รีบเก็บของหนี บอลมือสั่นจนทำมีดพกหล่นลงกับพื้น เขาก้มลงหยิบ แต่กลับเห็นเงาดำยาวเหยียดทอดผ่านมือของเขา เหมือนเงานั้นไม่ใช่ของใครในกลุ่ม แต่กำลังเอื้อมมาจากหญิงสาวชุดขาวที่ยืนอยู่ใต้ต้นเสม็ด เสียง ตีดตีดตีดดังรัวจนเหมือนฝนตกใส่กองไฟ เถ้าถ่านแตกกระจาย ไฟกระเด็นขึ้นมาเป็นประกายสีแดงวูบวาบ เหมือนแรงบางอย่างกำลังกดดันให้พวกเขาหนีไปให้เร็วที่สุด ตั้มที่ตัวสั่นหนักจนแทบยืนไม่ไหว ตะโกนลั่น หนี รีบหนีออกไปเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้นกิ่งไม้ใหญ่เหนือหัวก็หักลงมาเสียงดังสนั่น ฟาดลงใกล้เต็นท์จนผ้าใบขาดสะบั้น เหมือนกับป่าทั้งผืนกำลังโกรธเกรี้ยว พวกเขาต่างแตกตื่นโกลาหล และรีบวิ่งไปที่รถ โดยไม่สนว่าทิ้งอะไรไว้ข้างหลังบ้าง เสียงตะโกนปนเสียงร้องไห้ดังลั่น พวกเขาวิ่งไปที่รถด้วยความลนลาน ตั้มมือสั่นจนไขกุญแจไม่ถูก บอลต้องเข้ามาช่วยบิดกุญแจให้ เครื่องยนต์สตาร์ทติดทันที แต่แทนที่จะโล่งใจ กลับได้ยินเสียง ติ๊ด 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 ดังอยู่ภายในรถอย่างชัดเจน แนนเอามืออุดหูร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอส่ายหัวแรงๆ พลางพูดเสียงขาดห้วง มันเข้ามาในรถแล้ว มันตามมาแล้ว ไฟหน้ารถสาดไปตามถนนดินคดเคี้ยว เงาต้นเสม็ดสองข้างทาง ทอดยาวเหมือนแขนมนุษย์ ยื่นเข้ามาจะคว้ารถไว้ เสียงธี่หยดถี่ขึ้น จนกลายเป็นเสียงก้องสะท้อน เหมือนฝนโปรยเม็ดลงบนกระจกหน้ารถ ดนที่เป็นคนขับพยายามเหยียบคันเร่งสุดแรง รถกระเด้งกระดอนตามถนนขรุขระ หัวใจของทุกคนเต้นแรง ประหนึ่งจะระเบิดออกมา แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายแทบแข็งตัวก็คือ ในกระจกมองหลัง พวกเขาเห็นร่างหญิงสาวชุดขาวผมยาว ยืนอยู่กลางถนนมืดๆ ยืนนิ่ง มองตามรถไปโดยไม่ไหวติง เมื่อรถพ้นจากเขตป่าเสม็ด เสียงตีดตีดก็ค่อยๆ จางลงไป เหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์และลมหายใจหอบหนักของทุกคนในรถ บรรยากาศเงียบกริบเหมือนตายด้าน ไม่มีใครพูดอะไรได้สักคำ แนนนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น ดนมือสั่นจนต้องจับพวงมาลัยแน่น เพื่อควบคุมไม่ให้รถหลุดโค้ง ตั้มยังคงหันมองกระจกหลัง เหมือนกลัวว่าร่างนั้นจะตามออกมา ส่วนบอลได้แต่นั่งตัวแข็งกำมีดพกแน่น เหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย พวกเขาไม่เคยหวนกลับไปที่ป่าเสม็ดอีกเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ บางคืนยามเงียบสงัด แนนยังคงได้ยินเสียงตีดตีดดังแผ่วๆข้างหู ราวกับเสียงนั้นไม่ได้ติดอยู่แค่ในป่า หากแต่มันตามกลับมาอยู่กับเธอตลอดเวลา ตำนานผีธี่หยดจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเพื่อหลอกเด็ก แต่มันคือคำเตือนที่ชาวบ้านย้ำเตือนกันรุ่นต่อรุ่น ว่าป่าเสม็ดแห่งนั้นไม่ต้อนรับผู้ที่ไม่รู้จักความเงียบและความเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็น